เพื่อนแล้วเตือนมันบ้านน่ะ เห็นพอดีเลยเห็นพอดีเลย แม่นเหรอ แม่น เอาได้ไปใช้ละบาท ได้ครับเข็นออกก่อน
จอดผมไปเติมโทรศัพท์พอดีครับไม่เป็นไรหมดกันมีเขาปั๊มมันมันไปไม่ถึง
อ๋อน้ำมันหมด เอาครับเข็นก่อนเนาะ ไปไปไปตรงไหนดีไปตรงไหนดี
ไปไหนไปไหน ไม่จอดตรงนี้ก็ได้
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไหนได้
ไปตู้เนาะ
ไปไปไปรถ จราจรรถ
ใส่ตัวเองใส่ตัวเอง มันจะใส่ตัวเอง
ใส่ตัวเอ็นนะครับผมจะได้เก็บได้ นี่กดชิปนะ อ่าโอเคไป
เลี้ยวเขาบนเลี้ยวเขาบนเลยเลี้ยวเขาบนเลย เลี้ยวเขาบนเลย เลี้ยวไปทางตัว น้ำมันหมด
โอ้ผมไม่ได้เอามาเลย
เนี่ย
ประชาชนมีบ่
มีบัตรประชาชนบ่
นี่
เออ
แล้วอยู่ไหนเนาะ
คนที่ไหนครับป๋า
เดินมานี่
ทักจะมาให้หน่อยทักอะไร นะ ไอ้ทัก
เดินเลยเดินเลยไม่เป็นไร
ดูเส้นทาง
โอ้
แต่กี่คืนมา น้องมันเอาไปเที่ยวเมื่อคืนเนี่ย
โอ้เอาเอา
เออครับไม่เป็นไรนะผมขอบคุณทุกคนเลย
ครับครับ พอไหมล่ะพอไหมล่ะ
เดี๋ยวผมจะวิ่งเขาปั๊ม
เข้าปั๊มแค่วิ่งไปได้เฉย
ไปเนาะ
ครับ
มาขอบคุณหน่อยอ่าครับเราทำกัน
ใจ
โอ้ไม่ต้องไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แยกดูได้
มันใช้มันใช้รหัส พูด
โอ้โหเอาพี่ลองลองสตาร์ทดูดิเอา
เอารถเบนซ์ต้องใช้รหัสนะ
เดินทางปลอดภัยครับผมครับพี่ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
เสียงบางทีเมาสตาร์ทไม่ติด มันเพี้ยนไงเสียงมันเพี้ยน
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ สั่งด้วยเสียงครับเนี่ย ครับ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 
ขอบคุณมากครับผมจริงๆด้วยความจริงใจนะครับครับครับมีอะไรอยากได้อะไร บอก
อ๋ออยู่ไหนครับพี่
อยู่โรงงานนี้เลย
โอ้งานเฮเลิศโอ้ครับครับครับผมยินดีครับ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 ผมครับครับครับ
ครับ ขอบคุณมากจริงๆจริงๆด้วยใจเลย
อันนี้อันนี้อันนี้หัวหน้าครับนี่หัวหน้าเนี่ยมีอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับมีอะไรมีอะไรก็บอกได้เลยครับ
ครับผมครับครับครับเดี๋ยวผมมารบกวนอีก
ครับ ครับผมครับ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 
เดี๋ยวนี้ผมปั๊มก่อน
ครับผมครับเชิญครับ
ไปครับ
ผมครับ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  เอาครับผมครับ
หนักมากเลยเชื่อ